พื่อไทยเปิดเผยว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยได้หารือกันถึงคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญโดยได้ข้อสรุปว่าจะมีการเสนอให้นายสมศักดิ์เรียกประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อลงมติร่างรัฐธรรมนูญวาระที่สามภายในสัปดาห์หน้าแม้เขายืนยันนะฮะ
ครับ
ยืนยันเดินหน้าโหวตวาระสามโดยจะหารือกันอีกครั้งถึงกำหนดวันเวลาที่ชัดเจนและหลังและหลังการลงมติวาระสามแล้วจะเสนอพรดปิดสมัยการประชุมสภา
อืม
สมัยสามัญนิติบัญญัติทันที
ครับ
เออเขาก็ไม่รอ
อืม
ไม่รอศาล
ไม่รอไม่รอ
ชมว่าอย่างไร
ใจร้อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณเหน่งสะพานใหม่เชิญครับ
ครับผม
ครับคุณเหน่งครับเชิญครับ
คุณปื๊ดหายไปไหนครับ
ครับ เออผมว่าเสื้อแดงเสื้อแดงนี่เราทำอะไรไม่ผิดเลยมั้งครับเนี่ย
อือฮึ
ไปชุมนุมที่หน้าสภา ว่าเสื้อเหลือง มาชุมนุมก่อความวุ่นวาย
ครับ
แต่ตัวเองมาชุมนุมที่หน้าสภา
อืม
อือฮึ
แล้วตัวเองไม่ผิดเหรอครับ
อืม
ครับ
ครับ
แล้วแล้วผมเห็นผมเห็น มาร่างอะไรนะแก้มาลงล่ารายชื่อนะครับ
อืม
ครับ
แล้วเขาจะถอดถอนได้เหรอครับ
อือฮึ
อืม
อ่าต่อครับต่อครับ
ครับต่อครับ
ครับ แล้วก็ไอไอไอเรื่อง คุก เกาะคุกเหรอครับ
ครับ
อืม
เห็น ดูฟังข่าวคุณเฉลิมคุณเฉลิมเขาเขาจะสั่งประหารชีวิตเนี่ยฮะนักโทษอ่ะแล้วจะไปสร้างคุกทำไมครับ
อ๋อ
อ๋อจะให้ผ่านชีวิตเลย
อืม
อืม
อ่า
แต่ว่าระหว่างระหว่าง
ระหว่างรอ
ระหว่างรอไง
เออมันนานเออ
ศาลมีหลายชั้นศาลมีหลายชั้น ใช่ไหมศาลชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
มันเอาแล้วเขาบอกว่าเดือนเดียวก็ประหารแล้วไม่ใช่ครับ
ยังไม่ประกาศ
ใช่ไหมครับหมายถึงว่า ถึงเดือนเดียวก็ประหารแล้วเนี่ยฮะ
อ่าฮะ
อ๋อ
แล้วทำงั้นได้แล้วเหรอ
ก็เห็นลงข่าวไว้ครับ
อ๋อเหรอฮะ อืม
ครับ
ครับผมแค่นี้ครับ
ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณฮะคุณเหน่งสะพานใหม่
ขอบคุณมากครับ
วิปรัฐบาลนะยันไม่มีลักไก่ฮะเขาบอกว่าการจะเดินหน้าพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับเสียงส่วนใหญ่ของสมาชิกรัฐสภาว่าจะรอการดำเนินการของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่
อืม ครับ
และขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประธานรัฐสภาหลังจากมีความเห็นจากหลายฝ่ายทั้งนักวิชาการและทีมกฎหมายของรัฐสภาที่ออกมายืนยันว่าคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญไม่มีผลผูกพันต่อรัฐสภา
อืม
เออนี่ฝั่งรัฐบาลนะ
ครับ
ฝั่งประชาธิปัตย์บ้างบอกจับตาแดงล้อมสภาฮะ คือคนแสดงจะเริ่มชุมนุมตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วใช้กลวิธีพักค้างคืนที่รัฐสภา
อืม อืม
เพื่อปิดล้อมไม่ให้ผู้อื่นเข้ามาประท้วงเป็นไปได้ว่าม็อบเหล่านี้จะอยู่ยาวจนสามารถลงมติร่างวาระที่สามและพิจารณาร่างพรบปรองดองได้สำเร็จ โดยขอให้จับตาวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนประธานสภาจะมีคำสั่งเรียกประชุมสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ก็คือแปด
อืม
แปดคือวันศุกร์
ครับ
เก้าสิบเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะและสิบเอ็ดเกิดสิบเอ็ดเรียกปุ๊บม็อบยังอยู่ไง
เสาร์อาทิตย์หยุด อืม
อ่าแล้วทีนี้พันธมิตรจะไปยังไง
อืม นั่งรถอ้อม ไม่ได้
ไม่ ใช่ไหมเพราะครั้งที่แล้วคือพันธมิตรปิด
<laughs> ใช่
ก็เลยเข้าไป
ไปประชุมไม่ได้
ประชุมไม่ได้อ่าแล้วยังไงฮะ
อืม
พันธมิตรก็บอกว่าก็ปล่อยสภาว่ากันเองฮะ
อืม
นายปานเทพพัวพงษ์พันธ์โฆษกพันธมิตรแถลงการประชุมแกนนำพันธมิตรว่าเนี่ยนะฮะก็ หลังจากที่ตุลาการได้อาศัยรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด มีคำสั่งวินิจฉัยนักการเมืองในรัฐสภาชะลอการลงมติรัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์ในวาระที่สามและรับคำร้องห้ากรณี
อืม ครับ
จึงถือได้ว่ากระบวนการพิจารณาในคดีนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ดังนั้นขอสนับสนุนกระบวนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญกรณีลงมติล้มล้างรัฐธรรมนูญวาระที่สามเป็นเรื่องที่ยังอยู่ในอำนาจการพิจารณาของศาล
ครับ
รัฐธรรมนูญฮะทุกฝ่ายต้องเคารพและรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างไรก็ตามหากพรบว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติเข้าสู่วาระการประชุมสภาผู้แทนเมื่อใดพันธมิตรยืนยันจะเคลื่อนไหวค้านถึงที่สุด
อืม
เออตอนนี้ออกออกแนวคล้ายๆเล่นในนี่นะ
ได้อะไรครับ
ใช้คำว่าอะไรเนี่ยภาษาไทยเอาเถิดเอาล่ออะไรนะ
เอาไม่เออมันติดติดปากอยู่นะ
แย่เขาเอออันนี้ชักเหมือนชักเข้าชักออกเออหรือหรือไงหรืออะไรยังไงดีเออเออแก้กันอะไรเงี้ยใช่ไหมนะฮะเนี่ย
เออ เออเออ ชักยักแย่ยักยันอยู่งั้นนะ
ดังนั้นแล้ว ต้องติดตามดูอีกครับคุณผู้ชมฮะเพราะ
ครับ
แดงไปชุมนุมแล้วถ้าเกิดว่าเขาอ่าถ้าเกิดวันจันทร์เขาเสนอพรบปองดองอ่ะแล้วคนที่คัดค้านทำไงหลักสีกับพันธมิตรทำไงเสื้อแดงก็อยู่แล้วนะ
ก็ก็อยู่ไหนไปเที่ยวไปเที่ยว
เขาปิดแล้วนะ
นอนพักผ่อน
อย่างนี้ผมว่าไม่อย่างนี้ไปเลยก็ในเมื่อผู้ชุมนุมค้างคืนใช่ไหมก็ให้สสค้างคืนในสภาไปเลย
เออใช่ใช่เอามุ้งเอาหมอนไปเลย
ใช่ไหม เพราะว่าการชุมนุมเนี่ยผู้ชุมนุมนอนตรงไหนแกนนำควรนอนตรงนั้น
อืม
ผู้ชุมนุม ได้ สิบห้าบาทแกนนำก็ต้องได้สิบห้าบาท
เออ
แกนนำได้เดือนละล้านผู้ชุมนุมก็ควรได้เดือนละล้านด้วย
ใช่ครับ
ควรจะเท่ากัน
อ่า
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
เออควรไม่ควรสองมาตรฐานเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
เขาเป็นคนสนับสนุนท่านเขามาชุมนุมเขานอนถนนสสควรนอนถนน
อ่า ครับ
ถนนในสภาก็มี
นอนในในในสภาก็ยังสบายกว่าเลย
อ่ะอ่ะนอนกลางเต็นท์รออยู่กับผู้ชุมนุมดิมันต้องมาด้วยกันไปด้วยกัน
เออ เออ
คุณไปไหนผมไปด้วยคุณได้ล้านผมต้องได้ล้านเออคุณได้สิบห้าบาทผมต้องได้สิบห้าบาทอย่างนี้รักกันจริง
ใช่ อ่า ใช่ <laughs> ผ่านไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเพชรกทมเชิญนะ
คุณเพชร กทม เชิญครับคุณเพชรครับ
ครับผม
ครับว่าเลยครับ
ไม่ไม่ทราบว่าพิธีกร ทั้งสองท่านเมื่อวานได้ดู การแถลงข่าวของ ฮัลโหล
ครับฟังอยู่ฮะ
ครับเชิญครับ
ได้ดูการแถลงข่าวของท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญไหมครับ
ครับว่ายังไงครับ
อ่า
ผมว่า <coughs> มันไม่ใช่เรื่องตลกที่ ประธานศาลรัฐธรรมนูญที่มีอำนาจ
อือฮึ
อาจจะเรียกว่ามากที่สุดในประเทศตอนนี้เนี่ย
ครับ
อืม
มาแถลงข่าวแล้วก็ มีพฤติกรรมเหมือนเป็นเรื่องตลกอ่ะ
อืม
อืม
คุณดูภาพแล้วคุณเป็นรู้สึกยังไง ผมว่ามันทุเรศนะ
ครับ
ครับ
ประธานศาลรัฐธรรมนูญคนนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยที่คุณจะมาทำทำแถลงข่าวแล้วก็มาหัวเราะหรือมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หมายถึงใครครับศาลรัฐธรรมนูญเขาหัวเราะครับ
เพราะมันมีผลต่อ คนทั้งประเทศนะ
ใครหมายหมายถึงใครหัวเราะฮะ
ก็คุณวสันต์น่ะ
คุณวสันต์นั่นแหละครับ
อ๋อ
อ่า
ครับ
คือมันมันมันไม่ใช่เรื่องตลกเนี่ยคุณ
อืม
คุณกำลังฮัลโหล
ครับฟังอยู่ครับ
อ่าฟังอยู่ครับพูดไปดิฮะ
ก็ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
คือผมมองดูแล้วเอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ
อือฮึ
อืม
แล้วก็มาทำเหมือนฮัลโหล
ครับ ฟังอยู่ครับ
อ่ามาทำเหมือนเป็นเรื่องตลกเรื่องเหมือนเด็กเล่นน่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อ่ะ
อุ้ยปากกามึง
ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงก็ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน
ครับ อ่า
ครับ
ท่านคิดเอาเองแล้วกัน
ครับ
แปลว่าไม่เห็นด้วยที่ศาลรัฐธรรมนูญแถลงว่า
ปล่อยให้มันเป็นไปตามครรลองของมันเถอะ
อืม
ใช่ไหมไม่ว่าพรรคฝ่ายค้านหรือใครก็แล้วแต่
ครับ
คุณไม่เห็นด้วยคุณก็ไปพูดในสภา
อ๋อฮะ
ก็คือคุณเพชรไม่เห็นด้วยที่ศาลรัฐธรรมนูญแถลงเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผมปล่อยมันไปตามครรลองของมันเถอะแล้ว
อืม
ครับ
ผมก็อยากจะฟังว่าเออใครจะมีความคิดเห็นยังไงยังไง
อืม
อ่าประชาชนจะได้ฟัง
ครับ
แล้วก็คิดเอา
อืม
ใช่ไหม
อือฮึ
ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด
อืม
อันไหนไม่ดีอันไหนดี
ครับอ่าแล้วคิดคิด
คือว่าทำแบบนี้แล้วก็บ้านเมืองก็เสียหายอีก
ครับ
อ่า
อ่าแล้วคุณเพชรคิดเห็นยังไงล่ะฮะที่มีคณะหกบุคคลที่เขาบอก
ฮัลโหลไม่ได้ยินครับผม
อ๋อไม่ได้ยินนะฮะ
ไม่ได้ยินนะครับโอเคขอบพระคุณฮะสวัสดีครับขอยืมปากกาหน่อย
ขอบคุณมากครับ
<coughs> ปากกาพี่หมึกหมด
อืม
ปากกาหมึกหมดปากกาหมึกหมด
หนึ่ง
อ่ะคือเมื่อวานนี้ศาลเขาก็แถลงนะฮะคือจะหัวเราะหรือไม่หัวเราะนี่เราเราไม่ทราบจริงไม่รู้ว่าท่านหัวเราะหรือเปล่าเพราะ
ครับ หรือว่าเขาอาจจะคุยแล้วเหน็บแนมอะไรก็
เออนักข่าวถามหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราไม่ได้ดูฮะแต่เราก็อ่านแต่หนังสือพิมพ์เลยนะครับในหนังสือพิมพ์ก็ก็ก็ไม่ได้มีวงวงเล็บนะฮะปกติเวลาหนังสือพิมพ์เขาเขาเขียนบทสัมภาษณ์เขาจะเขาจะมีวงเล็บไง
อืม อืม อืมอืม ครับ หัวเราะล่า เออ หัวเราะฮา
โอ้อมอมยิ้มอะไรเงี้ยนะปปท
<laughs>
หรือเหมือนเหมือนอย่างพลเอกประยุทธ์จะโดนเยอะอะไรปปทบอะไรเงี้ยมันก่อนดูดูดูไปแล้วผมก็ยังอุตส่าห์ขำไม่ได้นะที่ท่านว่าว่าอะไรไม่รู้นะเงี้ยเงี้ยเฮ้ยเงี้ยเสร็จแล้วก็บอกเฮ้ยนี่ไม่ได้นี่นี่ไม่ได้โมโหนะ
เออเออ เออ เออ
ไม่มีอีกนะนี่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 พูดแบบใจเย็นนะอืมครับ
เออ เออ
นะครับนี่ก็เท่าที่เห็นนะฮะบทสัมภาษณ์ก็มีมีประมาณนี้คือก็แถลงนะว่ายืนยันว่าว่ามีอำนาจในการรับคำร้องก็ว่ากันไปนะฮะ
อืม อืม
<coughs> ส่วนหลังจากนี้มันจะเป็นอะไรต่อไป
อืม
เอ่อ เลยนะนะรัฐสภาจะตัดสินใจเดินหน้า
หักดิบ
เออหรือจะหยุดยั้ง
อืม
นะฮะหรือจะรอหรืออะไรเงี้ย
รอไว้ก่อนรอแล้วค่อยมาว่ากันว่าจะยังไง
ครับ ซึ่งมีอันนึงนะฮะที่ที่ที่น่าสนใจคือผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังแถลงข่าวเสร็จนายวสันต์ได้พูดคุยกับสื่อมวลชนอีกครั้งถึงผลกระทบหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้รัฐสภาระงับการพิจารณารัฐธรรมนูญนะฮะโดยระบุว่าหลังศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเรื่องร่างรัฐธรรมนูญแล้วมีโทรศัพท์จากผู้ที่ไม่หวังดีมาหาผมและข่มขู่ต่างๆนานาแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากและปลงกับเรื่องพวกนี้เสียแล้ว
อืม ครับ
อืม
อืมปลงไปแล้ว
ก็ต้องปลงกันนะให้ท่านบอกว่าไง
อืม ไม่ไม่ปลงก็ทำไงมานั่งเครียดตระหนกตกใจไม่ต้องทำงานกันเลย
เออ นะครับ
อืม
ส่วนอย่างอื่นนะครับคุณผู้ชมฮะ ตำรวจก็เตรียมพร้อมนะครับรับสถานการณ์การชุมนุมทั้ง สองฝ่าย
อืม
นะฮะว่า คงไม่มีอะไร
อืม
ทั้งนปชนะฮะส่วนพันธมิตรเขาก็ยังยังไม่ได้ชุมนุม
ครับ ครับ
นะฮะว่านปชเนี่ยตำรวจก็บอกว่าพร้อมที่จะดูแลป้องกัน
อืม
นะฮะ คิดว่าไม่มีความรุนแรง
ครับ
นักข่าวถามมาจะมีจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นหรือไม่ อือฮึบอกว่าก็ไม่เป็นไรตำรวจดูแลอยู่
เดี๋ยวถ้าเผื่อตำรวจป้องกันไม่ได้เดี๋ยวโดนย้ายอีกนะ <laughs> โดนย้ายเพราะป้องกันม็อบไม่ดี
ใช่ขนาดป้องกันป้ายไม่ได้ไม่ใช่ป้องกันป้าย
<laughs> เออ
กดป้ายใช้ยังโดนย้าย
เอออ่ะเดี๋ยวนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมั่ม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุทัยธานีเชิญครับคุณมั่มครับ
นะคุณมั่ม
ค่ะ คือ เรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาอยากจะแสดงความคิดเห็นว่า
ครับ
การการที่ทางเสื้อแดงเนี่ยเขาไม่เขาไม่ยอม เชื่อฟังไม่ยอมรับฟังเหตุผลของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะว่า อ่าพูดง่ายๆคือทางสภาทาง รัฐบาลเนี่ย
ครับ
เขาต้องดื้อรั้นต้องดิ้นรนต้องรีบทำเนี่ยเขามีคำสั่งมาอย่างเงี้ยยังไงเขา
อืม
อืม
ก็ต้องทำเขาทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าความจริงมันไม่ได้
ครับ
อืม
แต่เขาก็ไปปลุกปั่นพวกเสื้อแดงซึ่งพวกรากหญ้าเราก็ คิดว่านะเสื้อแดงเนี่ยเขาเขาได้ค่าจ้างเขามีเงินมีเงินจ้างอยู่
อือฮึ
อืม
ถ้าเขาไม่มาเขาก็ไม่ได้เขาเขาก็ต้องมา
อืม
เขาก็ทำเขาไม่รู้อะไรอ่ะเขาจ้างจ้างให้มาเขาก็มา มาเป็นเครื่องมือให้เขา
อืม
เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรอะพวกรากหญ้าเขาไม่รู้เรื่องอะไรอะแต่คนที่อยู่ในสภาเองก็รู้แต่ก็รั้น อันเนี้ยคือยังไงยังไงเขาก็ต้องดิ้นรนมา
อืม
ครับ
ส่วนรากหญ้าก็ ต้องการเงินอย่างเดียวคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยพูดง่ายๆคือไม่มีความคิดเป็นของตัวเองคิดอย่างเดียวคือเงิน นะ
อืม
ก็เลยคิดแล้วเขาก็ต้องดื้อรั้นอยู่เงี้ยนอกจากการรวมตัวกัน ต่อสู้กันประชาชน
ครับ
ทั้งทั้งพันธมิตรเสื้อเสื้อหลากสีแล้วก็อีกหลายๆท่านหลายๆอ่าองค์กร
ครับ
นะคะ
อือฮึ
ตอนนี้ถ้าเกิดเรารวมใจกันมันก็น่าจะชนะได้เพราะเรามีเรามีความถูกต้องของศาลอยู่แล้วไงคะ
ครับ
อืม
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะขอแสดงความคิดเห็นแค่นี้นะคะ
ครับขอบคุณนะคุณมั่ม
ครับขอบคุณมากครับคุณมั่ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อ่า
อืม
มาดูทางร้อยตำรวจเฉลิมบ้างฮะยุอัยการฟันธงให้ชัด
ครับ
ดีนะอัยการก็ไม่ยุกลับงั้นเฉลิมช่วยฟันธงให้ชัดด้วย
ฟันธงเป็นหมอดูไปแล้ว
<laughs> นะฮะเนี่ย
<laughs> เป็นหมอดูไปแล้ว
เฉลิมบอกว่าส่วนที่ศาลรัฐธรรมนูญส่งหนังสือถึงนายสมศักดิ์เกษสุรนนท์ประธานสภาและนายพิทูลเลขานั้นผมว่าเป็นเพียงคำสั่งไม่ใช่คำวินิจฉัย
อืม
อืม เป็นคำสั่งไม่ใช่คำวินิจฉัย
เป็นคำวินิจฉัยไม่ใช่ เป็นคำสั่ง
รัฐบาลก็ไม่ต้องเชื่อเพราะมีสิทธิ์เนื่องจากไม่ผูกพัน เขาบอกว่าคนเราจะผูกพันเนี่ยต้องรักกันก่อน
อ่า อ่า
ก็บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญกับสภา
ไม่ผูกพัน
ไม่ผูกพันกันแปลว่าไม่รักกัน
ไม่รักกันไม่ฟังกันแล้ว
เขายังไม่ได้พิจารณาเลยว่ารายละเอียดและข้อเท็จจริงเป็นเช่นใด
อ่า
เรื่องนี้หากลองหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาหารือในรัฐสภาและสมาชิกมีความเห็นแบบนี้ประชาชนจะเข้าใจหากประชาชนเข้าใจผิด ผมคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญคงจะถอย
อ่า
ไอ้หากประชาชนเข้าใจผมคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญคงจะถอย
อ่าฮะ
ก็ดูฮะศาลรัฐธรรมนูญจะถอยหรือจะไม่ถอย
อ่าฮะ
ที่แน่ๆคือเพื่อไทยลงร้อยชื่อยื่นถอดถอนนะฮะ
ครับ
แล้วก็บอกคนเสื้อแดงจำนวนมากจะมายื่นหนังสือถึงประธานสภาเพื่อถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยเช่นกัน
อืม
ตุลาการจะมีมติออกคำสั่งบังคับสภาไม่ได้
ครับ
จะมาชุมนุมที่หน้ารัฐสภาและจะหลีกเลี่ยงการยุ่งเกี่ยวคนเสื้อเหลืองที่ชุมนุมอยู่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าและขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตรงกลาง
ครับ
ตำรวจต้องอยู่ตรงกลางนะฮะ
อยู่ตรงกลางแน่นอน
อยู่ริมใดริมหนึ่งมากไปไม่ได้นะ
ไม่ได้ ต้องอยู่ตรงกลาง
เออต้องอยู่ตรงกลางนะเพราะฉะนั้นตำรวจต้องไปมีตลับเมตร <laughs> ไปวัดไอ้เสื้อเหลืองอยู่ลานพระรูป
<laughs> ห้ามเกินสักเซนเดียวนะ
เสื้อแดงอยู่สภาใช่ไหม ตำรวจต้องอยู่ตรงกลางนะฮะสมมติว่าเสื้อแดงขยับมาห้าเซนเสื้อเหลืองขยับมาห้าเซนตำรวจต้องไปวัดใหม่
เออ อ่า อ๋อเห็นตำรวจเป็นไส้กรอกแล้วผู้ชุมนุมเป็นขนมปัง
เออ เอออารมณ์นั้นคุณเคยเห็นไหมไอ้ที่เขาส่องเลย
<laughs> ส่องอะไร
เวลาขับรถไปผมเห็นนะบางทีนักนักนักศึกษาอะไรเรียนคณะอะไรที่เขาต้องมีตั้งขึ้นมาแล้วเขาก็ส่อง
อ๋อสำรวจเหรอสำรวจจ้างสำรวจเหรอ
เออนั่นน่ะตำรวจต้องไปจ้างคนนั้นมานะฮะ
อ่า
ตำรวจนักสำรวจแล้วส่องเลยเฮ้ยเฮ้ยวัดวัดตำรวจต้องอยู่ตรงกลางนะเขาบอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ตำรวจยืนเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
นะครับ
อ่า
ให้ตำรวจเป็นกันชน
อ้าวมันเป็นเป็นอุปกรณ์รถยนต์อีกแล้ว
ไม่งั้นตำรวจเคยเล่นรถบัมอ่ะรถบัมอ่ะเบือรถเบือแล้วถ้ามันกันชนมันเป็นยางงั้นตำรวจต้องเอาห่วงยางนับว่าเลือกถูกแล้วเนี่ยตำรวจกันชนเพราะตำรวจหลายท่านอ้วนมากตอนนี้
เออ มียาง ชน หวนยางออก
มีห่วงยางนะเพราะฉะนั้นตำรวจมีห่วงยางเป็นกันชนได้
เออ
ไม่เป็นไรนะครับ คนแสดงจะไม่ยุยุเขาบอกอย่างนี้นะไม่ปะทะจะชุมนุมวันที่แปดที่มีการประชุมร่วมรัฐสภายังไม่มีกำหนดว่าจะยุติการชุมนุมเมื่อใด
เออ ครับ ครับ
เอาละฮะยาวยาว
ครับ
อ่ะคุณม่ำครับคุณม่ำคุณม่ำวางสายไม่สนิทนะครับ
อ่าเดี๋ยวคนอื่นโทรมาไม่ได้ครับ
ใช่ครับคุณม่ำขอประทานโทษด้วยครับคุณม่ำถ้าคุณม่ำดูอยู่นะฮะ
อืม อ่า
เอ่อญาติคุณม่ำนะฮะ